สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการพับผ้าของร้านซักอบรีดนะคะ ร้านพี่แหม่มชื่อร้านหนึ่งเก้าซักอบรีดค่ะ นี่คือการรีดกางเกงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาทำการพับ การพับเสื้อผ้าเราก็ต้องพับให้เรียบร้อยนะคะ คือกางเกงยีนก็ควรที่อยู่กับกางเกงยีน อ่า เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าลูกค้าคนนี้มาสองคนเป็นแฟนกันนะคะ เสื้อผ้ามาซักประมาณสองร้อยกว่าตัว ก็ทีนี้เราเวลาเราแยกคัดเนี่ย เราก็จะต้องแยกคัดผู้ชายกับผู้ก็อยู่ในส่วนถุงผู้ชาย กางเกงก็ควรจะอยู่ถุงกางเกง เสื้อก็ควรจะอยู่ในถุงเสื้อ อันนี้รีดกางเกงเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงนี้พี่แหม่มก็จะมาคัด คือคัดเลือกว่ากางเกงยีน ควรอยู่กับกางเกงยีนค่ะ อันนี้ก็จะจัดเรียงเรื่อยๆไปก่อนนะคะ ดู ดูภาพไปก่อนเรื่อยๆก่อนนะคะสังเกตไหมคะว่าแม้กระทั่งสีกางเกงที่เราพับอ่ะ เราก็ควรเอ่อวางในลักษณะว่าเป็นสีที่คล้ายๆกันวางเรียงกันไปก่อน และให้สังเกตที่วิธีการพับ วิธีการพับก็คือเห็นส่วนก้นไหมคะ ส่วนก้นที่แหลมๆมันน่ะ เราจะให้พับคล้ายๆกันอยู่ในทางเดียวกัน เพราะว่ามันจะได้เรียบร้อย อันนี้พี่แหม่มต้องนับนะคะ เพราะว่าเวลาเราเช็คเสื้อผ้าเป็นร้อยๆตัวเนี่ย เราก็ต้องนับ จดเอาไว้ก่อน เพราะถ้าไม่จดเดี๋ยวก็จะต้องมีหลง เห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่าด้านหนึ่งสูง เราก็กลับอีกด้านหนึ่ง ไปไว้อีกด้านหนึ่งให้เสมอกัน เพราะว่าเวลาใส่ถุงก็จะได้ไม่โผล่ไปอีกข้างหนึ่ง อ่า นี่เห็นไหมพี่แหม่มก็จดนะคะ ต้องจด ถ้าไม่จดจะสับสน ลูกค้าท่านนี้ก็เอามาสองร้อยกว่าตัว อ่า ในเมื่อกางเกงยีนไม่พอ เราก็ต้องเอากางเกงอื่นมาผสม ค่ะ นี่ นี่น่าจะเป็นของผู้หญิง อ่า เนี่ย ใช่ใช่ นี่ ถุงนี้เป็นของผู้หญิง ของน้องผู้หญิงเขา ค่ะ อันนี้แล้วเดี๋ยวพี่แหม่มก็นับนับแล้วก็จด แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ถุงให้เรียบร้อย การทำงานถ้าเกิดว่าเรา พิถีพิถันแม้กระทั่งการเลือกสีการวางระเบียบของผ้า ลูกค้าเขาจะรับรู้ถึงการเอาใจใส่ เสื้อผ้าของลูกค้านะคะ การเอาใจใส่ของร้านเรา แล้วพอเสร็จเรียบร้อยเราก็จะแม็ก พอแม็กเสร็จแล้วเราก็จะต้องเขียนชื่อไว้ทุกถุงนะคะ การที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องลืม การทำสัญลักษณ์หรือการเขียนไว้ที่ถุงเนี่ย ดีที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องสับสน เสื้อผ้าไม่ปนเป ทำงานให้เรียบร้อย สังเกตนะคะว่าเวลาพี่แหม่มพับผ้านะเห็นไหม ทางก้นก็จะมาอยู่ให้พับให้เหมือนเหมือนกัน แล้วสีก็ควรที่จะอยู่สีที่เหมือนกันหรือใกล้เคียงกัน ความสั้นความยาวของกางเกงสังเกตไหมคะว่าด้านล่างเนี่ยยาวแค่ไหน ด้านบนเนี่ยพี่แหม่มก็จะต้องพับให้ความยาวเท่าๆกัน เพราะเราจะได้สวยงาม แล้วเวลาใส่ถุงจะได้ไม่ อ่า ยังไงอะ ใส่ถุงแล้วสวยอะ ส่วนถุงเสื้อผ้าเขาจะเรียก ถุงไฮเดนนะคะ จะเป็นสีขุ่นๆ แล้วก็มีถุงร้อน ก็ถ้าถุงร้อนก็เป็นใส ส่วนถุงร้อนส่วนมาก พี่แหม่มจะใส่ผ้านวมค่ะ จะมีขนาด ยี่สิบสอง อ่า ยี่สิบสอง นิ้วดิ ถ้าจำไม่ผิด ยี่สิบสอง นิ้วคูณสามสิบหก นิ้ว อืม ใช่ แล้วก็ ยี่สิบสี่ คูณสามสิบหก นิ้วเหมือนกัน แล้วถุงไซส์ใหญ่ก็มีนะคะ สามสิบ ห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ย ส่วนถุงไฮเดนนี่พี่แหม่มจะมาใส่ เห็นด้านหลังไหมคะ สีขุ่นๆน่ะ เขาเรียกว่าถุงไฮเดน เห็นไหมคะว่าพอพี่แหม่ม พับผ้าเรียบร้อยทุกครั้งพี่แหม่มก็จะต้องจดทุกครั้ง เพื่อป้องกันความผิดพลาดและจะได้ไม่มีเกิดเรื่องกับลูกค้า ถ้าเสื้อผ้าลูกค้าหายนี่เป็นเรื่องใหญ่นะคะ มันเสียชื่อเสียงของร้านเราด้วยค่ะ ถุงไฮเดนเราก็ต้องเลือกถุงไฮเดนชนิดอย่างดีนะคะ เพราะจะมีอีกชนิดหนึ่งเป็นสีขุ่นเหมือนกัน หนากว่า แต่ว่าไม่เหมาะกับการใส่เสื้อผ้า เพราะว่าจะมีกลิ่นเหม็น อ่านี่ค่ะ สีแดงเราก็จะต้องอยู่กับสีแดงนะคะ ให้เขาอยู่ในถุงเดียวกัน เห็นเสื้อข้างๆไหมคะ เสื้อข้างๆนั่นก็เตรียมรอที่จะรีดเหมือนกัน อันนี้เจ้าเดียวทำงานไป สามวันน่าจะได้ค่ะ ทั้งซักทั้งรีด ค่ะ นี่ก็ต้องมีการจดทุกครั้ง อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูถุงไฮเดนนะคะ ถุงไฮเดน พี่แหม่มเดินไปหยิบอยู่ ข้างล่างเห็นผ้านวมไหมคะ นั่นน่ะใส่ อ่า ผ้านวมสีครีมอะค่ะ อันนั้นน่ะคือถุงร้อน จะใส อ่า เนี่ยค่ะ ถุงไฮเดน อันนี้เบอร์ยี่สิบคูณสามสิบ คนที่จะทำงานร้านซักอบรีด จำเป็นที่จะต้องมีความละเอียดรอบคอบอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ละเอียดรอบคอบเนี่ย เสื้อผ้าหาย เสื้อผ้าสลับกันเนี่ย เป็นเรื่องที่วุ่นวายมากเลย วันนี้พี่แหม่มเอาวิธีการพับผ้าของร้านซักรีดมาฝากแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จบคลิปแล้ว ถ้ายังไงก็ เดี๋ยวคราวหน้าพี่แหม่มเอาเคล็ดลับหรือการทำงานของร้านซักรีดมาฝากนะคะ สวัสดีค่ะ